ค่ะ ข้าวมันไก่หรือข้าวมันอกไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ นี่ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยจริงๆด้วยอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แบ่งปันค่ะ เห็นอกไก่ไหมคะ อ่า เราออกกำลังกายแล้ว เราดูแลสุขภาพแล้ว อยู่บ้าน เพื่อที่จะดูแลตัวเองในการที่จะปลอดโควิด ไม่ออกไปข้างนอกนะคะ แต่คนหลายคนเลยก็บอกว่าน้ำหนักขึ้น เนี่ย คนที่แบ่งปันเองเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ แต่เราจัดการได้นะคะ อ่า เพราะจากการดูแลสุขภาพด้วยอาหาร ด้วยการออกกำลังกายนะคะ เมื่อเราออกกำลังกายแล้ว แต่อาหารที่เรากินก็ยังสเปะสปะ หรือเรายังไปกินข้างนอกบ้าน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้น้ำมันให้เราถูกไหม เนาะ เออ เขาใส่ผงชูรส เขาใส่เกลือใส่อะไรอย่างเงี้ย เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยให้เราอ่ะ มันมากเกินไปไหม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีส่วน เนาะ เออ วันนี้ จะแบ่งปัน ทำข้าวมันไก่กินยังไงนะ ไม่ให้อ้วน นะคะ เราก็จะใช้อกไก่นี่แหละนะคะ เอ๊ะ แต่อกไก่อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ มันก็จะแข็ง กินไม่ค่อยอร่อย อ่า วันนี้นะคะ ปัญหานั้นหมดไปแน่นอนนะคะ ทีนี้ตอนเนี้ยเราจะยังไม่เอาหนังเขาออกนะคะ อืม เราจะยังไม่เอาหนังเขาออก เราจะทำการ เตรียมไก่โดยการ ทุบเขานะคะ อ่า ทุบแบบนี้ค่ะ ทุบให้ทั่วๆ ประมาณสักนาทีหนึ่ง อ่า ค่ะ ค่อยๆทุบไปเรื่อยๆนะคะ ทุบไป อ่า แล้วก็ทุบ ค่อยๆทุบ ค่อยๆลงน้ำหนักไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยแหละค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูต่อเนาะว่าตอนนี้เสร็จแล้ว ทุบไปเรื่อยๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ จากการที่เราทุบเขาอะนะคะ เขาก็จะแบนลงแบบนี้ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันแข็งๆตรงเนี้ย อืม มันก็จะนิ่มลงอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียม เครื่อง ที่เรา จะเอาไปใส่น้ำซุปต้มไก่ ก็จะมี สามสหาย พริกไทย กระเทียม แล้วก็ รากผักชีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ อันเนี้ยจะเอาไว้ผัด ในข้าวนะคะ แต่ว่าในต้มเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่แบบนี้ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องทุบ นะคะ เราจะใส่ไปแบบนี้เลย พริกไทยก็เหมือนกัน เราจะใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ อืม ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมไก่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า นี่นะคะ เราก็มาเตรียมน้ำซุป ก็คือสามสหายมีกระเทียม พริกไทย รากผักชี ใส่หม้อต้มให้เดือดเลยนะคะ ใส่หม้อต้มให้เดือดเลย แล้วเราก็จะใส่ เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป นี่เกลือสีชมพูนะคะ นะ หนึ่งช้อน นะคะ พอน้ำเราเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ไก่ตรงนี้ลงไปเลยนะคะ อ่า ที่เราทุบไว้นะ อันนี้ทำสามชิ้น กินกันสี่คน เราก็จะต้มเขานะคะ เพื่อที่จะเอา มาทำ เอาน้ำเขามาทำข้าวมันไก่เห็นไหม ข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวสี่ชนิดนะคะ มีข้าวกล้อง หอมมะลินะคะ แล้วก็ข้าวมะลิแดง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะคะ แล้วก็ข้าวมันปู นั่น สี่ชนิดเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้ ก็ไหนเราจะกินทั้งทีอ่ะ เราก็กินเพื่อสุขภาพดีกว่า ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะใช้ น้ำสต๊อกเนี่ย หรือน้ำซุปไก่เนี่ย เอามาหุงข้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรารอ ต้มน้ำ เอาน้ำสต๊อกไก่ไปหุงข้าว เดี๋ยวเราก็มาทำ น้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มก็จะมีพริก อันนี้ใช้พริกกะเหรี่ยงเลย ได้มาจากเชียงราย แม่ให้มานะคะ แม่ปลูก แล้วก็มีกระเทียม มีรากผักชีนะคะ แล้วก็มะนาวความเปรี้ยวเนาะ แล้วเราก็จะใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ ขิงแก่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ อืม เราจะได้ความเค็มจากเต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาล ตัวนี้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูแล้วก็ใครจะเอาไปโขกก็ได้ หรือจะเอาไปปั่นก็ได้ ง่ายที่สุดก็คือปั่น เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่น น้ำสต๊อกนี่จาก จากที่เราจะจับเวลาตอนที่มันเดือดนะคะ อ่า มันเดือดประมาณ ยี่สิบ นาที ไก่เราก็จะสุกแล้ว นะ จะสุกพอดีเลย กำลังทานเลย เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มนะคะ ไม่เละนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นน้ำซุปของเราอ่ะ เราจะปรุงให้มันเป็นน้ำ น้ำซุปเวลาเอาไว้ซดเนาะ เวลาที่เรากินข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำให้เรากินอ่ะ เออ เราก็จะเอาหัวไชเท้ามาใส่ หรือว่าจะเป็น ฟักเขียวก็ได้เนาะ เป็นแครอทก็ได้ ตัวนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะใช้อันไหนนะคะ อืม อืม เอาละค่ะ นี่คือ ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ครบเวลาละ ยี่สิบ นาที เบาไฟลงละ เดี๋ยวเราก็จะยกลงแล้วเราก็จะไปผัด ข้าวเพื่อที่จะไปหุงนะคะ เดี๋ยวก็เอาน้ำสต๊อกนี่แหละ ในการไปหุงข้าวนะคะ เราจะมาผัดข้าว เราจะไม่ใช้น้ำมันที่บางคนนะเขาจะใช้หนังไก่เนาะ เอาไปเจียวแล้วเอาน้ำมันมามาทำ เราไม่เอา เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ให้มันดีต่อสุขภาพให้มันสุดไปเลยอ่ะนะ อ่า เราใช้แค่หนึ่งช้อนเอง นะ หนึ่งช้อนโต๊ะเอง ในการผัดนะคะ สามสหาย นะคะ ผัดลงไป อืม แล้วก็ขิงนะคะ หั่นแว่น พอผัดให้หอม ผัดให้พอหอมนะคะ เอาจากดุลพินิจเลยนะ ผัดให้หอม พอหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวที่เราล้างมาแล้วเนี่ย นะคะ อืม เอาลงไปผัด อืม เสร็จแล้ว เราผัดข้าว เสร็จแล้วนะ ในการผัดข้าว ค่ะ เทกลับใส่หม้อ อุ๊ยอุ๊ยเทกลับใส่หม้อแล้วเดี๋ยวเราก็เอา น้ำซุปใส่นะคะ น้ำซุปที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ย ใส่ เหมือนเราหุงข้าวปกตินั่นแหละ เราจะใส่น้ำขึ้นมาอีกนิดนึง เพราะว่าข้าวนี้มันก็จะสุก ยากกว่า หรือว่าสุกช้ากว่า ถ้าใส่น้ำไม่มันจะแข็ง เราก็ใส่น้ำ ตามอัตราส่วนเหมือนที่เราหุงกินนะคะ อ่า แค่เนี้ย เดี๋ยวเราก็เอาข้าวเนี้ยไปหุงนะคะ ง่ายไหมคะ แต่มันอาจจะขั้นตอนหลายอย่าง แต่ถามว่า ดีต่อสุขภาพแน่นอน เขาบอกว่ากินข้าวมันไก่แล้วอ้วนเนี่ย สูตรเนี้ย รับรองได้เลยค่ะ ไม่อ้วนนะคะ อ่า นี่ค่ะ ไก่ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นรอ นุ่มมาก แทบจะไม่ต้อง คือไม่ต้องลงมีดแบบแรงเลยอะ แค่ไถไปอย่างเงี้ย มันก็ขาดแล้วอะ เพราะว่าไก่มันจะสุกพอดี มันจะไม่เละ ถ้าไก่เละเนี่ยเวลาเราหั่นเนี่ย มันก็จะ เนี่ยไม่เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการต้ม น้ำเดือด ยี่สิบนาทีจับเวลาเลย บวกลบก็ประมาณ ประมาณสองอ่ะ อาจจะประมาณยี่สิบสองก็ได้ ถ้าเกิดว่า ไฟของเรามันไม่ได้เดือดมากอะไรเงี้ย แต่ถ้าไฟแรงมากอ่ะ ก็จะทำให้ไก่ของเราออกมาไม่สวยเหมือนกันนะ อืม นะ ว้าว ไปแหละ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ เห็นไหมยังเป็นเส้นอยู่เลยเห็นไหม อืม เราก็จะตัดตามนี้แหละ ไม่ถนัด ใช้มีดเล็กๆในการตัด ไปกินข้าวมันไก่บางทีเป็นที่ บางแล้วบางอีกอะเนาะอืมแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยไปซื้อกินนะข้าวมันไก่อะ เพราะเรามีความรู้สึกว่า มันอ้วนแน่ๆอืม มันอ้วนแน่นอนอะเนาะ เราก็เลย ทำกินเองดีกว่าเลยใช้อกนี่แหละ หรือใครจะใช้น่องกับสะโพกก็ได้นะตรงนั้นน่ะเนื้อจะนุ่มอยู่แล้วต้มแค่ สิบสองนาที สิบห้าถึงสิบห้านาที บวกลบประมาณนี้ อุ๊ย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  ถ้าน่องสะโพกนะ ตอนนี้อกไก่เราก็วิธีการทำก็ลองดูนะคะ ลองเอาไปทำดู ว่า มันจะง่ายมากๆ แล้วเด็กๆก็ชอบด้วยเนาะ ปกติลูกเนี่ย ชอบให้เราแบบว่าไปซื้อข้าวมันไก่ข้างนอกมากินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเรา ไม่อยากซื้อเลย แต่ถ้าลูกไม่รู้จะกินอะไรบางทีอ่ะ ก็จะไปพึ่งข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ย โควิดเราก็ไม่ออกไปข้างนอก ก็ดูแลตัวเอง แถมดูแลคนรอบข้างของเราด้วยเนาะ เราก็ทำกินกันเองอยู่ในบ้าน ก็ปลอดภัย อาทิตย์หนึ่งเราก็อาจจะออกไป หาเตรียมเสบียงซะ อาทิตย์หนึ่งก็ไปสักวันหนึ่งอย่างเงี้ย เราอยากกินอะไรเราก็ซื้อซื้อซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็เลยคิดเมนูไว้เลยว่าวันนี้เราจะกินอะไรอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยไก่ก็เสร็จละ เสร็จแล้ว เห็นไหมสวยไหม แล้วเดี๋ยวเรารอข้าวนะคะน้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้ว น้ำจิ้มก็เอาตามที่ชอบเลยนะอย่างที่บอกแหละก็จะมีพริกกระเทียมรากผักชีเนาะเต้าเจี้ยวแล้วก็ขิงเนาะนี่เราเอาไปปั่นนะเราไม่ได้เราไม่ได้ตำนะ เราไปปั่นก็ใส่มะนาว น้ำตาลแค่นั้นเลยก็อร่อยแหละ เห็นไหม เราก็ไม่รู้อีกแหละว่าที่เขา ทำให้เรากินนะก็บอกอร่อยอร่อยอร่อย เขาจะใส่ผงชูรสให้เรามากแค่ไหนเราก็ไม่รู้เพราะความอร่อยไง ปากเราก็จะบอกเออไม่รู้หรอก เนาะ แล้วเพราะเราไม่เห็นไงว่าขนมเนี้ยเราทำเองเราก็สามารถที่จะจะใส่หรือไม่ใส่อะไรก็ได้นะเราไม่ใส่เลยเราไม่ใส่ผงชูรสเลยเราไม่ใส่ผงปรุงรสเลย มันก็ออกมาอร่อย ไหม อืมเนาะเราสามารถเลือกได้ อันไหนที่ดีต่อสุขภาพเราเราก็ทำดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูจัดจานข้าวเสร็จแล้วออกมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ฝากไว้ ทำง่ายๆใส่ใจต่อสุขภาพตัวเองและครอบครัวทุกคนก็จะมีสุขภาพดีเนาะแล้วก็จะแฮปปี้กันทั้งหมดเลย กินข้าวในบ้านไม่ต้องออกนอกบ้านปลอดเชื้อ เนาะไม่ใช่เพื่อชาติแล้วตอนนี้เพื่อตัวเราและก็ครอบครัวของเรานั่นแหละเนาะเพราะว่าเชื้อโรคตอนนี้มันก็รุนแรงมากเลยมันอยู่ในอากาศนะเราก็ไม่รู้นะคะฝากไว้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ